ก็ก็ก็ขอเข้าไปหน่อยนะวันนี้เราจะมาล่าเอเลี่ยนกันมาดูกันว่าใครจะเป็นเอเลี่ยนบ้างอันนี้เป็นมนุษย์นะครับโครงกระดูกโอ้โหร้านอาหารแห่งนี้ไม่มีใครเป็นเอเลี่ยนเลยโอเคสบายใจแล้วเข้าห้องน้ำไปแล้วนะครับหนึ่งคนผมปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมออกมาเป็นเอเลี่ยนเลยล่ะอ่ะอย่างนี้ต้องกำจัดด้วยปืนเลเซอร์กำจัดเอเลี่ยนเรียบร้อยนะครับพิทักษ์โลกได้หนึ่งตัวแล้วอ่ะเราเข้ามาบุกในยานของเอเลี่ยนเลยนะครับว่ายานลำนี้มีเอเลี่ยนกี่ตัวเจอตัวหนึ่งแล้วยิงจะจะเจอช้าช้าช้านะครับเจอหนึ่งตัวนะครับเนี่ยเจ้าต่อตอปิโดมันบุกลงมาอีกแล้วไม่ขนามือฉันหลอกยิงไปเลยสองตัวงาเป็นปืนเลเซอร์ที่แรงมากๆเลยนะครับเราไม่สามารถใช้ปืนปกติยิงได้ดีไปเลยมาอีกแล้วนะครับโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยแล้วเจ้าราชามันอยู่ไหนเนี่ยราชาเอเลี่ยนไม่อยู่ในนี้นะครับมีแต่ลูกน้องเจ้ายิงตัวนี้ก่อนปึ๊บแล้วเราก็ไปช่วยมนุษย์กันดีกว่าอ่ะเลี้ยวไปทางซ้ายตรงนี้โอ้โหนี่คือมนุษย์ที่ถูกจับขังมาเรามาปลดล็อกชีวิตมนุษย์กันแล้วโหแดนกันใหญ่นะครับขอบคุณมากครับต่อตอปิโดที่ช่วยโลกนี้ไว้นี่ครับไปเลยทุกคนรีบหนีเร็วเข้ามาค้นบ้านหลังนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีเอเลี่ยนทั้งหมดกี่ตัวอ่ะดูคนใส่หมวกก่อนอันนี้เป็นโครงกระดูกเป็นมนุษย์คนนี้ก็เป็นมนุษย์นะครับไม่เจอเอเลี่ยนเลยมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะอะไรกันเออก็เดี๋ยวคุณตำรวจเป็นราชาเอเลี่ยนเหรอเนี่ยโอ้โหนี่แหละยิงเลยปลอมตัวเป็นตำรวจดีนักราชาเอเลี่ยนดูซิว่าครั้งนี้จะมาไม้ไหนอีกเจ้าเอเลี่ยน เจ้าต่อตอปิโดมนุษย์ผู้น่าสงสารแกเนี่ยต้องเจอกลยุทธ์ใหม่ของฉันอะไรอีกเนี่ยฮะเดี๋ยวนะใช้ระเบิดควันเหรอเนี่ยแล้วหนีไปได้อีกแล้ว เอาละครับตอนนี้เรามาตรวจสอบความเรียบร้อยในโรงเรียนกันบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างนักเรียนมีเอเลี่ยนอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับนักเรียนไม่ได้เป็นเอเลี่ยนส่วนคุณครูเดี๋ยวนะคุณครูมีอะไรอยู่บนหัวน่ะ ใช่เอเลี่ยนหรือเปล่าแล้วคนอื่นล่ะ อ๋อกลยุทธ์ใหม่ของเจ้าราชาเอเลี่ยนก็คือนี่ไง โอ้โหส่งตัวน้อยมานะครับมาเกาะหัวมนุษย์อันนี้เป็นบ้านใกล้ๆโรงเรียนนะครับเราเปิดประตูมาถึงมาดูกันว่าจะมีเอเลี่ยนไหมอันนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับทั้งสองคนไม่ใช่เอเลี่ยนเออตรงนี้มีไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันต้นกระบองเพชรมาแอบอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหยังกับเกมเล่นซ่อนแอบแน่มาดูสถานีรถไฟกันบ้างดีกว่าครับว่าจะมีเอเลี่ยนหรือเปล่าโอเคเรามาตรวจสอบความปลอดภัยที่นี่นะครับตรงนี้ทางเดินตรงนี้ไม่มีเลยนะครับไปดูฝั่งตรงข้ามกันโอ้รถไฟขวางเออโอ้ฝั่งโน้นมีทหารไปนะครับหนึ่งนายและอีกฝั่งหนึ่งอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟบัง มีอีกนะครับอีกหนึ่งตัวตรงนี้คุณผู้หญิงคนนี้เป็นเอเลี่ยนแล้วก็ทหารคนนี้เรียบร้อยนะครับกำจัดไปได้สองตัวที่สถานีรถไฟ มาสำรวจอีกที่หนึ่งบ้างดีกว่านะครับว่าที่นี่จะมีเอเลี่ยนหรือไม่ตรงนี้มีสามคนนะครับแล้วก็มีลิงกอริลลาอีกสองตัวเดี๋ยวนะลิงกอริลลาเอาเออทำไม เออเดี๋ยว ทำไมสแกนไม่ได้เนี่ย ไม่สามารถสแกนอะไรได้เลยนะครับ อ๋อรู้แล้วต้องใช้ปืนยิงเลยเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสัญญาณรบกวนนะครับยิงอันนี้ถึงถึงว่าล่ะทำไมสแกนไม่ได้มาสแกนกอริลลาก่อนเลยโอ้โหมีปลอมตัวเป็นกอริลลานะครับคนนี้ใช่ไหมอันนี้เอเลี่ยนนะครับมีทั้งหมดสองตัวอันนี้มนุษย์ตึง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 ปลอมตัวเป็นโอ้โหราชาเอเลี่ยนนี่คิงคองกำจัดไปลูกน้องโอ้คิงคองตัวนั้นหนีไปเลย <laughs> แกเป็นไปไม่ได้พวกเราอุตส่าห์ติดเครื่องรบกวนนะเนี่ยมันไม่แฟร์เลย ไปก่อนละเดี๋ยวเจอกันเจ้าต่อตอปิโด โอ้โหวับไปแล้วชัยชนะเป็นของเราครั้งนี้มาบุกฐานเอเลี่ยนพร้อมกับปืนใหม่ที่แรงมากๆมาเลยเจ้าเอเลี่ยนครั้งนี้มาเป็นร้อยตัวเลยนี่แหละเจอเจอเจอชาร์จเป็นไงล่ะปืนของฉันแรงไหมเอามาอีกตัวเราเออเดี๋ยวยิงไม่โดนปุ๊บโอ้ยเจอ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 นี่โดนแล้วโผล่มาอีกตัวนะครับตอนนี้ปุ๊บมาเลยเรียงตัวกันมาเลยปืดจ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 ืดอุ้ยน่าจะเบิ้ลได้สองตัวนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนอีกตัวหนึ่งมาอีกแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ต่อคิวกันมาสามตัวเลยมาโผล่มายิงนี่แน่โอเคครั้งนี้โดนแล้วนะครับเมื่อกี้วืดเหลืออีกตัวหนึ่งไม่มีทางเข้าใกล้ฉันได้หรอกเพราะว่าปืนแรงสูงมากๆนะครับแต่ว่ายิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยมนุษย์กันนี่ครับคุณตำรวจเรามาช่วยแล้วนี่เป็นไงคุณตำรวจแดนนะครับมาอีกคนหนึ่งคุณทนายเดี๋ยวนะมันต้นกระบองเพชรนี่นามาจากไหน <laughs> อ่านี่ครับช่วยคุณผู้หญิงนะครับโอ้โหช่วยกอริลลาอีกนะครับโอ้ทุกคนเอาชีวิตรอดจากที่นี่การปลอดภัยแล้ว ในเมืองน่าจะสงบขึ้นเยอะเรามาดูภายในป่ากันบ้างดีกว่าว่ามีเอเลี่ยนหรือเปล่านะครับค้นหานี่มีหมีนะครับไม่เจอเลยไม่น่าจะใช่นะหมีสามตัวนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับมาดูอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอเลี่ยนมันจะยิงหมีนี่แหละเรากำจัดไว้ก่อนเราอนุรักษ์สัตว์นะเป็นไงล่ะ you win อ่ะขออนุญาตบุกลุกหน่อยนะนี่ห้องซาวน่านะครับมาดูกันนี่มนุษย์นะครับฝั่งนี้เป็นเอเลี่ยนฝั่งขวาโอ้โหแต่ว่าควันเต็มเลยเออทางซ้ายมีไหมมีเอเลี่ยนนอนอยู่นะครับต้องกำจัดดีแล้วก็ทางขวาโอ้โหควันบังนะครับเราต้องอย่ายิงผิดตัวนี่โอเคเรียบร้อยนะครับจัดการเอเลี่ยนได้สองตัวมาดูที่ฟาร์มข้าวโพดฟาร์มแครอทกันบ้างดีกว่าว่ามีเอเลี่ยนไหมอันนี้เป็นคนนะครับเป็นโครงกระดูกเป็นโครงกระดูกนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่าตรงนี้ไม่มีตรงนี้เป็นเอเลี่ยนนะครับอ่ะคนนี้อ่าฝั่งนี้ต้นไม้เป็นไหมไม่เป็นนะครับตรงข้าวโพดไม่มีแครอทเออเดี๋ยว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  แครอทอันเบลเลอร์เลยเป็นเอเลี่ยนได้ยังไงเนี่ยนี่ครับหนีไปแล้วก็คนนี้ยังมันเนียนอีกเรียบร้อยนะครับโอ้โหเอเลี่ยนมาทำงานกับมนุษย์ด้วย <laughs> บริษัทกำจัดเอเลี่ยนมาแล้วครับอ่าคุณผู้หญิงใช้ผมมาดูเอเลี่ยนเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่ามีเอเลี่ยนที่นี่หรือเปล่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนกเป็น ยู เอฟ โอ ล่ะดิกำจัดก่อนเลยนี่ครับแล้วก็โอ้ ยู เอฟ โอ อีกแล้ว เจ้านกตัวนี้แล้วก็เอ้าราชาเอเลี่ยนนี่นาคุณผู้หญิงระวังนะกำจัดตัวนี้ก่อน ยู เอฟ โอ โอเคนี่ราชาเอเลี่ยน ดีนะที่จ้างฉันมาเนี่ย
นายเจ้าต่อตอร์ปิโด ปาร์ตี้กำลังสนุกสนุกอยู่เลยแกทำงานเลี้ยงนี่กลอยเป็นบ้าเลยหน่อยแน่แกกำลังทำลายทุกอย่างแต่แกไม่มีวันเข้าใจฉันหรอกว่าฉันจะทำอะไร <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าต่อตอร์ปิโดวาร์ปไปเหมือนเดิม
เจ้าเอเลี่ยนมันมีเหตุผลอะไรกันแน่เนี่ยถึงมาบุกโลกมนุษย์เนี่ยโอเคเราต้องทำตามภารกิจต่อนะครับโดยการกำจัดเอเลี่ยนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวย่องจะไปร้านโดนัทหรอนี่แน่ไม่ให้เข้าไปปล้นร้านโดนัทหรอกคุณตำรวจมานะครับเกิดเหตุเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรบนหัวคุณตำรวจโอ้โหเอเลี่ยนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ามีคนแจ้งเบาะแสมานะครับว่าพวกเอเลี่ยนเนี่ยจับมนุษย์ไว้ตรงภูเขานะครับนั่นไงหลับอยู่โดนซะด้วยปืนใหม่ของฉันสองตัวมีอีกไหมโอ้ตัวที่สามตัวที่สี่มามีไหมเออดีตัวที่สี่มีสี่ตัวนะครับโอ้โหโผล่มาคานมาอีกตัวอันนั้นไม่ใช่นะครับตัวที่เรายิงไปแล้ววาร์ปมาไปอีกโอ้ยิงไม่โดนนี่แน่โอ้โหเยอะมากๆนะครับตรงภูเขาโอ้มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วมั้ง มาแล้วครับมนุษย์เรามาช่วยแล้วดิบริษัทกำจัดเอเลี่ยนจ่ายตังค์กันมาด้วยนะ <laughs> โอ้ยังคิดตังค์อีกนะครับโอ้เรามีแครอทด้วยอ่ะช่วยชีวิตนกนะครับอ่ะนกสองตัวนะครับปลดปล่อยคุณตำรวจก็ช่วยนะครับช่วยหมดทุกคนนะครับอ่ะได้ข่าวว่ามีการแจกไอติมฟรีที่นี่นะครับไม่รู้ว่ามีผีไอติมหรือเปล่าเดี๋ยวขอตรวจสอบดูหน่อยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต่อแถวด้วยเหรอเจ้าเอเลี่ยนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีมงกุฎข้างหลังข้างหลังคุณตำรวจ มีราชาเอเลี่ยนอยู่นะแล้วก็ใครขายไอติมอ่ะเต้นอยู่อ่ะเดี๋ยวขอกำจัดตัวนี้ก่อนเติร์ดเติร์ดเติร์ดหนีไปหลบไปคุณผู้หญิงคนนี้ราชาเอเลี่ยนนะครับแล้วก็คนขายไอติมคนนี้โอ้โหหลอกล่อมนุษย์ให้แจกฟรีใส่ยาพิษไปแน่เลย
มันสายเกินไปแล้วพวกมนุษย์เราได้บุกเข้าในเมืองเป็นที่เรียบร้อย
Oh my God.
พวกแกจะไม่มีวันชนะ <laughs> เต้นหน่อยจัดจ้าดารัต
บึ๋งไปอีกแล้วนะครับราชาเอเลี่ยนมาดูตรงซอกถังขยะบ้างดีกว่าว่ามีเอเลี่ยนไหมโอ้โหมีโจรนะครับกำลังแบบว่าปล้นอยู่นี่ไงปลอมตัวเป็นเอเลี่ยนนะครับกำลังรังแกผู้หญิงอยู่ต้องกำจัดโจรสองตัวนี้ที่ปลอมตัวเป็นเอเลี่ยนนี่แน่อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยคุณผู้หญิงหนีไป ตำรวจแจ้งมาว่ายังจับโจรไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวฉันจัดการเองอ่ะขอสแกนเพื่อความชัวร์นะครับโจรเป็นเอเลี่ยนแล้วก็ตำรวจเป็นเอเลี่ยนนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ เอ่อโจรเอ่อฝั่งซ้ายเดี๋ยวขอสแกนอีกทีอ่าฝั่งนี้โอเคเอาตัวไหนก่อนดีเราต้องห้ามยิงโดนคนนะครับโจรตัวนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนยิงตำรวจก่อนเตอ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 ช็อตซะแล้วก็ฝั่งนี้เออเป็นโจรแน่เลยนั่นไงโจรเป็นเอเลี่ยนนะครับต้องยิงให้โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจผ่านไปก่อนอ่ะรอโจรวนมาอีกทีฟึบเรียบร้อยนะครับอ่าจับได้แล้วเอเลี่ยนสองตัว มาดูในคุกบ้างดีกว่าว่าใครเป็นเอเลี่ยนนะครับอันนี้คุณตำรวจติดคุกนะครับไม่ใช่เอเลี่ยนนี่ก็ไม่ใช่เอเลี่ยนอ่ะฝั่งซ้ายนี้เป็นเอเลี่ยนกำจัดเติร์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 ดโอ้เดี๋ยวเปิดประตูกันมาได้ไง <laughs> จะจงบุกห้องนอนเอเลี่ยนนะครับสองตัวคุยกันอยู่ฝั่งซ้ายขวาไม่มียิงเลยสองตัวนี้อย่าเข้าใกล้ฉันโอเคมีแค่สองตัวใช่ไหมที่นอนที่นี่อ้าวมาอีกตัวแล้วอย่ามานะปืนฉันแรงมากเติร์ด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 ชักไปเลยสิโอ้มาอีกตัวแล้วเติร์ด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 มนุษย์อยู่ไหนนี่แหละยิงเล่นเลยบิสเออโอ๊ยไปโอ้โหนี่ไกลมากตัวข้างหลังโดนจะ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 ชักแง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 เออเดี๋ยวนะน่าจะตรงไปนั่นไง ต้องช่วยผู้คนเอาไว้ก่อนอ่ะฝั่งนี้
จัดจาดารัตเจ
แดนก่อนถึงถึง
ขอบคุณมากคุณต่อตอปิโด
นี่ครับอ่ะฝั่งซ้ายโอ้โหโจร อ่ะเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับอ่ะช่วยไว้ก่อนละกันแล้วก็ไปคุยกันเองเคลียร์กับตำรวจเอาเองนะเออ